ไปดู 5 หุ้นเด่นช่วงไตรมาส 1นะครับจากทางโนมูระพัฒนสิน
ครับ
ก็รวบรวมมานะครับธีมเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ การที่จีนเปิดประเทศเร็วกว่าคาด
ครับ
แล้วก็จะมีเรื่องของการเลือกตั้งในประเทศไทยด้วยนะครับ
อือฮึ
โดยโนมูระก็สำรวจมาว่าหุ้นไทยเนี่ยให้ผลตอบแทนประมาณ 3% นะฮะอันนี้เป็นสถิติย้อนหลังในช่วง
ครับ
3-4 เดือนก่อนการเลือกตั้ง
ฮะ
แล้วก็มีหุ้นเด่นนะครับที่หยิบยกมาแนะนำกันสำหรับการลงทุนในช่วงไตรมาส 1 ปีนี้เริ่มต้นมาจากบริษัทท่าอากาศยานไทยนะครับหรือว่า AOT ให้ราคาเหมาะสมไว้ที่ 78 บาทนะครับตรงนี้เองจะได้รับแรงส่ง
ครับ
จากโมเมนตัมบวกของการบินที่ฟื้นตัวอย่างต่อเนื่อง
อือฮึ
2 คืออมตะคอร์ปอเรชั่นนะครับหรือว่าหุ้นอมตะให้ราคาเป้าหมายไว้ 27 บาท ก็โดยเป็นผลมาจากการที่ซาอุดิอาระเบียนะครับก็มีแผนลงทุนที่ชัดเจนขึ้นนะครับในประเทศไทยด้วยมูลค่าการลงทุนประมาณ 300,000 ล้านบาทขณะที่จีนเองเปิดประเทศก็จะช่วยหนุน upside ต่อแนวโน้มการขายที่ดิน แล้วก็รวมถึงการเลือกตั้งด้วยนะครับก็จะช่วยกระตุ้นเรื่องของการลงทุนนะครับ3เนี่ยเป็น Central Retail Corporation หรือว่า CRC ให้ราคาเหมาะสม 48 บาทนะครับก็เป็นหุ้นที่จะได้รับประโยชน์สูงสุดจากนักท่องเที่ยวที่ฟื้นตัว รวมถึงโครงการช็อปดีมีคืนนะครับที่จะเข้ามาช่วยหนุนยอดขายของสาขาเดิมให้ปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วย 4 เป็น Global Power Synergy ครับหรือว่า GPSC ให้ราคาเป้าหมายไว้ที่ 84 บาท โดยนะฮะ GPSC มีโอกาสจะเติบโตไปพร้อมกับเรื่องของ Megatrend ทั้ง EV นะครับแล้วก็โรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียน ขณะเดียวกันนะฮะหุ้นสุดท้าย SCG Packaging ให้ราคาเหมาะสมไว้ที่ 64 บาท
ครับ
ก็จะได้รับปัจจัยหนุนจากการที่จีนนั้นเปิดประเทศ แล้วก็ราคากระดาษปรับตัวลดลงด้วยเช่นกันนะครับนี่ก็เป็น 5 หุ้นที่ทางโนมูระรวบรวมมา